ลูกหลานในความสงบ บางทีลูกหลานเห็น หลวงพ่อกับพระสงฆ์จัดอาหาร บางทีบางลูกบางหลานบางคนก็คงจะรำคาญ แต่หลวงพ่อก็ไม่ใช่ไม่ไม่จะไม่ใช่จะไม่รำคาญนะลูกหลานนะ บางทีหลวงพ่อก็รู้จักท้องหลวงพ่อเหมือนกัน ฉันก็ไม่มากจานเดียว แต่หลวงพ่อทำไมจึง จัด ทำ ก็เพราะว่า ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ก่อนที่จะมาทำบุญ ก่อนที่จะมาตักบาตร ก่อนที่จะทำอาหารมาถวายพระสงฆ์ บางทีตื่นตั้งแต่เที่ยงคืน เตรียมอาหาร แล้วก็เพื่อจะเตรียมการเดินทางอีกต่างหาก พอมาถึงใส่บาตรเสร็จแล้วอาหาร ส่งเข้ามา หลวงพ่อเอ้ยพ่อพ่อพ่อ ขนาด ข้าวทัพพีเดียวก็พอแล้วล่ะ อาหารหม้อสักหม้อสองหม้อนะมา จำนวนเอาออกไป แต่นี้ศรัทธาญาติโยมลูกหลานเนี่ยทำมาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเวลา ในเมื่อมาถึงครูบาอาจารย์ก็เอาเพียงหน่อยเดียวแต่นี่ พวกเราทั้งหลายก็แป้วใจอะไรแต่นี่ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่สบายใจโอ้ อย่างน้อยใครได้ผ่านมือของท่านท่านจะเอาหรือไม่เอาก็ยัง สบายใจกว่า อันนี้ดูแล้ว ดูแล้วเอาออกทั้งหมดเลยเอาอาหารหน่อยเดียวท่านเองสำหรับพระสงฆ์ จากนั้นอาหารจำนวนที่พวกเราเอามาถวายเอาไม่เอาเลย พวกเราก็แป้วใจผลในสุดก็เลยเอาคราวหน้าไม่ต้องเอาไปก็ได้หรอก ผลในสุดหลวงพ่อก็เลยอดหิวพระทั้งวัดบัด พวกศรัทธาญาติโยมมาก็เลย เหลียวหน้าขึ้นฟ้าไม่มีอาหารจะกินอีกทีนี้ มันก็เลยหิวไปหมดทุกทุกทุกคนทีนี้ เพราะนั้นหลวงพ่อนะไม่ใช่หลวงพ่อไม่ฉลาดนะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็อยากฉลาดอยู่งั้นเถอะแต่ก็ต้องจัดต้องทำ ก็เพราะเหตุอะไรเพราะเหตุอะไรเพราะว่าเราอยู่ในคนคนกลุ่มใหญ่นะ เพราะนั้นหลวงพ่อต้องรับรับรับเพื่อน้ำใจ แต่หลวงพ่อฉันเสร็จแล้วหลวงพ่อเอาแจกแจกแจกไป ก็ให้ลูกให้หลานให้ศรัทธาญาติโยมหน่อย เออนี่แหละไปบางแห่งบางวัด เออพอไปถึงแล้วก็นะอาหารหายเงียบ หลวงพ่อว่าทำอย่างนั้นไม่ถูก เพราะอะไรพวกเรามาเนี่ยนะ เออตั้งแต่มาจากที่อื่นตีสี่ตีห้า เออตีสองตีสามบางทีเดินทางไกล เออพอมาถึงใส่บาตรเสร็จแล้วก็ท้องแห้งอยู่ใช่ไหม พอรับพรแล้วก็ไม่มีอาหารกินใช่ไหม เอออยู่ไม่เป็นสุขไม่มีอาหารในท้องนะเพน เออกลับไปหาอาหาร นั่นแหละหลวงพ่อว่า เออพวกเรามาอยู่คล้ายๆว่ามา ออกจากบ้านมาตั้งแต่ ตีสามตีสี่ มาถึงนี่นี่กันนะเจ็ดแปดเก้าโมงนะยังไม่ได้ทานอาหารนะบางทีก็โมโหอีกต่างหากว่าหิวข้าวใช่ไหม เพราะนั้นหลวงพ่อ จึงได้จัดเตรียมอาหารไว้รองรับสำหรับพวกเรา ให้อาหารเพียงพอพอพระสงฆ์จัดอาหารเรียบร้อยแล้วพ่อก็ได้พูดได้กล่าวอะไรให้ลูกหลานฟัง เสร็จแล้วก็ให้พรให้พรเเอาเลี้ยงอาหารกันเนอะลูกหลานให้ทั่วถึงกันเนอะ พอก็ต่างคนก็ต่างหิว มาจากบ้านตีสามตีสี่อย่างว่านะเดี๋ยวนี้ก็แปดเก้าโมง ก็น่าจะได้ทานอาหารร่วมกัน นี่แหละหลวงพ่อคิดอย่างนั้นนะลูกหลานนะ แต่เมื่อวานเนี่ย มีโยมมาจากขอนแก่น เป็นโยมเก่าแก่เหมือนกันนะเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ ท่านโอ้ หลวงพ่อครับผมไปหลายวัด มาเห็นวัดถ้ำกลองเพลนี่แหละ เมื่อเช้าเนี่ยรู้สึกอาหาร ทั่วถึงกัน ก็มีคนจัดอาหารแจกอาหารแล้วก็ไปตักอาหาร รู้สึกว่าอิ่มกินกันอิ่มเพียงพอครับ ผมไปหลายวัดมาเห็นวัด เอาของท่านอาจารย์ที่วัดถ้ำกลองเพลนี่แหละ หลวงพ่อได้ยินก็อือฮะแสดงว่าลูกหลานมีน้ำใจ เห็นแขกคนมากันเฉลือเผื่อแผ่กัน ข้ามีการเฉลือเผื่อแผ่กันไม่อดไม่อยากนะลูกหลานนะ เพราะเรามีน้ำใจนั่นแหละ พวกเราเห็นกันกัน เป็นญาติธรรมของพวกเราทั้งหมด มีอะไรก็เฉลือกันแผ่กันเฉลือเผื่อแผ่กันให้ทั่วถึงให้ได้กินซะก่อน ใครจะเอาไปที่ไหนจะค่อยว่ากันเถอะเนี่ยมันเหลือแล้วนะ แต่กนาว่ายังไม่เหลือยังไม่มีอาหารจะกินอาหารหายไปเนี่ย อันนั้นมันน่าคิดเหมือนกันนะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังจริงไหม ที่หลวงพ่อพูดไปนี่นะถามดูลูกหลาน ในความรู้สึกตรงตรงนั้นนะจริงไหมที่หลวงพ่อพูดเนี่ย พอหลวงพ่อเนี่ยพูดเอาความจริงมาพูดนะลูกหลานเอาความเป็นอยู่และเอาการ ดำเนินชีวิตประจำวันมาพูดมาเล่าเก่าให้ลูกหลานฟัง ไม่ใช่เอาคนอื่นเอาใจของหลวงพ่อนี่แหละ หลวงพ่อเนี่ยถ้าหลวงพ่อเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อจะเป็นยังไง หลวงพ่อเอาใจหลวงพ่อออกมาวัดเลย แล้วก็เอา พอมาวัดเสร็จแล้วหลวงพ่อก็พูดตามน้ำความรู้สึกของหลวงพ่อเลยทีนี้ แต่ลูกหลานบางคนอาจจะ <laughs> อาจจะไม่เป็นอย่างหลวงพ่อพูดก็ได้นะ แต่หลวงพ่อเอาใจของหลวงพ่อออกมาพูดมากล่าวให้ลูกหลานฟังนะ ความ ดำเนินก็คงจะไม่ผิดเพี้ยนกันเท่าไหร่มั้งหลวงพ่อก็คิดว่าอย่างนั้นแหละนะ และก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันขึ้นสามค่ำนะลูกหลานนะ เป็นเดือนสี่แล้วเนี่ย นี่นะ วันพระ เดือนเพ็ญเดือนสี่ปีเนี่ยเดือนสินเดือนเพ็ญอีกสักสองวันพระนั่นนะ ก็เป็นวันมาฆบูชาแล้วท่านี่นะ แต่กับพระทั้งหมดที่ทำกองเพลบิณฑบาตฉันเช้านี่สิบห้ารูปลูกหลาน แต่เจ้าอาวาสที่มาช่วยงาน ที่มาเทถนนมีสี่เจ้าอาวาสวันนี้ <laughs> ที่มา นั่งอยู่ฉันยังหันด้วยกันสิบห้ารูปนี่มีเจ้าอาวาสสี่รูปนะ อันนี้ก็ เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังแต่วันนี้เมื่อหลวงพ่อออกมาตั้งแต่วันศุกร์ลูกหลาน วันศุกร์วันเสาร์เมื่อวานก็ ออกมาประชุมที่วัดตั้งแต่วันศุกร์นะที่วัดป่าบ้านตาด หารือกันแล้วหารือกันอีกเพราะ งานมันจวนเจียนเข้ามาเต็มทนแล้ว เพราะนั้นเราจะจัดการยังไงจะดูแลยังไง แต่เมื่อวานก็ไปอีก ไปหารือไปประชุมกันอีกจุดไหนที่มันขาดเหลือขาดตก แต่วันนี้ก็จะเข้าไปอีกนะลูกหลานนะ พอเข้าไปอีกวันนี้บ่ายบ่ายสองโมงก็คงจะเข้าไปประชุมวางแผนการบริหารนะ เมื่อสร้างเจดีย์เสร็จแล้วเราจะดูแลยังไง งานบริหารงานนี้ หลวงพ่อจะได้เข้าไปประชุมกับหลวงพ่อสุธรรมแล้วแต่ นั่งประทุมนั่งหัวโต๊ะจากนั้นก็ เอาคณะกรรมการเข้ามาปรึกษาปรารภกันว่าจะดำเนินการยังไง ในการบริหารดูแลพระเจดีย์ขององค์หลวงตาของเรา ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นนะเพราะงานนี้มันงานใหญ่ เราสร้างมาตั้งเป็นพันกว่าล้านนะลูกหลานนะ ไปทำให้มาหลอมมาแหลมไม่ได้ล่ะเพราะนั้นเราต้องช่วยช่วยกันดูแลบริหารจัดการนะ นี่แหละเมื่อนี้เมื่อหลวงพ่อไปประชุมเสร็จแล้วนะ หลวงพ่อก็คงจะกลับวัดนะลูกหลานนะ วันวันนี้แหละกลับวันนี้กลับวัด คงจะไม่ได้กลับมาค้างถ้ำกลองเพลจากนั้นก็เนี่ยหลวงพ่อก็ติดตามอยู่ตลอด เรื่องถ้ำกลองเพลกำลังเทปูนซีเมนต์ทำถนนขึ้นไปกราบคารวะเจดีย์หลวงปู่ใหญ่ของเราหลวงปู่ขาวของเรา แต่เมื่อเช้าเนี่ยหลวงพ่อก็ถามแล้วนะ พัน เอ่อพันเก้าร้อยกว่าเมตรเกือบสองกิโลนะความยาวของถนน แต่หลวงพ่อหน่อยท่านก็บอกว่าครึ่งแล้วครับ ถ้าคิดดูแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ก็ได้เร็วอยู่ต่อไปเนี่ยคงจะเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ อีกไม่นานนะ ในเมื่อ พอเทเสร็จแล้วกันนะ พวกครูบาทั้งหลายกันควรจะทำถนนทำ รั้ว ปิดถนนเตรียมไว้พร้อมเหมือนกัน แล้วก็พร้อมกันนะไล่ถนนก็ควรจะหารถถมเอาชาวบ้านลูกหลาน เอาชาวบ้านอื่นบ้านไกลนะวัดต่างๆที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดต่างๆมาช่วยกัน เคลียร์ ดินข้างถนน คือทำให้จบๆไปเลยนะเสร็จๆไปเลยหลวงพ่อว่านะ อันนี้หลวงพ่อไม่แต่เป็นผู้วางแผนนะหลวงพ่อนะ <laughs> หลวงปู่หลวงตานะ เป็นผู้วางแผนปกคิดช่วยลูกช่วยหลานเท่านั้นแหละ เมื่อทำขึ้นมาแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียว เพื่อเป็นหนทางขึ้นไปกราบคารวะ แล้วก็ปิดสายกลางซะ เพื่อความผาสุกของ สัปปายะของผู้มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานะ ถ้าว่าเสียงรบกวนอยู่ตลอด พระเณรก็ไม่รู้จะภาวนายังไง วุ่นวิวุ่นวายแต่ละวี่แต่ละวัน เพราะนั้นก็ต้องอยู่ในความสงบ นี่แหละหลวงพ่อมาคิดถึงจุดนี้แล้วลูกหลานนะ แต่ขนาดวัดหลวงพ่อเองนะ หลวงพ่อกันนะ คู่คนทั้งหลายมา ก็มาถึงแต่ศาลาเท่านั้น แต่จะเข้าไปชมในวัดหลวงพ่อเอ้ยไม่ไม่ให้เข้าไป มันรบกวนพระสงฆ์ แต่เราก็ไม่ได้มีอะไรข้างในหรอกถ้าอยากจะดูบางครั้งก็เอาเข้าไปดูได้ ชาวบ้านไปทำการทำงานก็เข้าไปบางครั้งนะ แต่จะเข้าเป็นพร่ำเพรื่อไปไม่มีเหตุมีผลห้ามเด็ดขาด รถลาในห้ามเด็ดขาดคู่คนก็เหมือนกันจะเป็นญาติของพระใหม่ก็เถอะนะ ให้เขาไปส่งแต่วันแรกนั่นนะไปส่งที่กุฏิจะไปดูกุฏิพระใหม่ก็ได้เขาอยู่กันยังไง ให้เขาไปดู แต่พอเขาไปดูเสร็จแล้วปีครั้งต่อไปห้ามเด็ดขาดไม่ให้เข้าไป ถ้าว่ามีภาระขึ้นมามีธุระขึ้นมาก็มาคุยกัน นัดกันที่ศาลา มาถามไถ่กัน แต่มาบ่อยก็ไม่ได้ดูอีกต่างหาก มันมาเยี่ยมมายามทำไม ถ้าไปเยี่ยม ยามแล้วยาม ตอนยามไซยังได้กินปลากิน นก อันนี้มาเยี่ยม พระลูกพระหลานของตัวเองเนี่ยมีแต่มาให้ สัญญาอารมณ์เลย มากับพ่อแม่ก็คิดถึงลูกลูกก็คิดถึงพ่อแม่ ทั้งที่มาภาวนามาทำไมวะ ถ้าจะมาบวชเป็นห่วงกันมาบวชทำไมวะ ขนาดพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านหนีไปบวชปีไปทั้งหกปีไม่มีใครไปเยี่ยม พระเจ้าสุโธก็ไม่ไปเยี่ยมนางพิมพาก็ไม่ได้ไปเยี่ยม พระราหุลก็ไม่ได้ไปเยี่ยมพระบรมวงศานุวงศ์ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมตามพุทธประวัติ พระองค์อยู่ตามลำพังฮะ พวกนั้นพวกเราอย่ามาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆไม่ได้นะ นี่หลวงพ่อมีกฎกติกาอย่างนั้นอีกนะ แต่หลวงพ่อไม่ได้ห่วงไม่มีอะไรที่จะห่วงห้ามภายในวัด แต่ว่าเมื่อ ศรัทธาญาติโยมก็ไปแล้วไปเห็นนกเห็นกระรอกกระแต เสียงโบกเวกโวยวายเสียงลิงเห็นลิงข้างบางชนีนะ ทีนี้ก็พระไปภาวนาเห็นคนเข้ามาวุ่นวาย มันก็มาขาดความสงบ แต่เมื่อขาดความสงบแล้วจะท่านจะภาวนาได้ยังไงคนเข้าไปกวนทั้งวี่ทั้งวันนะ นี่แหละ หลวงพ่อที่เป็นหัวหน้าหลวงพ่อไม่ให้ใครเข้าไป มาถึงศาลาแล้วก็จบส่วนพระก็เข้าไปภาวนาของใครของเราจะอดอาหารอดนอนผ่อนอาหารเดินจงกรมทั้งวี่ทั้งวันก็ได้ อยู่ในวัดบริเวณตั้งพันกว่าไร่นะลูกหลานนะ พันสามร้อยห้าสิบไร่ แต่ถ้ำกลองเพลก็ไม่ได้ย่อยนะลูกหลานนะถ้ำกลองเพลกับพันสองร้อยกว่าไร่เหมือนกันเป็นโฉนดอีกต่างหากนะเป็นวัดเก่าแก่นะ นี่แหละถูกต้องตาม กฎหมายมีกำแพงล้อมรอบอีกต่างหากถ้ำกลองเพลนะ นี่แหละอันนี้ของหลวงพ่อเล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังคือกฎกติกาของพระกรรมฐานทั้งเขาอยู่กันยังไง เขาอยู่กันด้วยความสงบเงียบนะ แต่หลวงพ่อถือมายังไงหลวงพ่อก็ถือแนวแถวองค์หลวงตามหาบัวนะลูกหลานนะ พอหลวงพ่ออยู่กับหลวงตามหาบัวศรัทธาญาติโยมเข้ามาเนี่ย เออเข้ามาก็มาที่ทัศจึงมาพบที่ศาลาท่านนะมาพบพระนะ เออจากนั้นใครจะเข้าไปข้างในเนี่ย ถ้าหลวงตามาเจอแล้วกันนะ ไล่องค์องค์ที่เข้าไปพบอีกไล่ทั้งโยมอีกนะ ออกจากวัดเลยแหละ เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวเพราะนั้นหลวง พ่อเห็นแนวปฏิปทาของหลวงตาเออใช่หลวงตาเนี่ยทำถูกนะ คือไม่ให้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย การอยู่ด้วยกันเพราะนั้น อย่างวัดถ้ำกองเพลเนี่ย ถนนผ่านกลางวัดเนี่ยหลวงพ่อมาเห็นแล้วไม่สัปปายะ เพราะนั้นควรจะ ปิดซะให้พระได้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาอยู่ในความสงบงบเงียบของท่านได้บำเพ็ญ จิตภาวนาของท่านจะได้เป็นพระ ที่ดีของพระพุทธศาสนาต่อไปเพราะท่านได้บำเพ็ญภาวนาเต็มที่ของท่านนะ เพราะนั้น หลวงพ่อจะได้ คิดปิดจุดนี้นะแล้วก็ทำทางเลี่ยงไปทางอื่น เพื่อเป็น ทางขึ้นไปกราบพระเจดีย์ขององค์หลวงปู่ใหญ่ของปู่เรา แต่ถ้าเขาไม่ทำให้ด้อยกว่านะลูกหลานนะทำให้กว้าง ดีกว่าเก่าอีกต่างหากนะเพราะถนนตะกอนลาดยางใช่ไหม เออราคามันก็ถูกกว่าใส่คอนกรีตเข้าไปเลย <laughs> ราคาแพงกว่า ให้มั่นคงอีกต่างหากหนาทั้งสิบห้าเซนอีกต่างหาก บรรทุกเลยรถสิบล้อ หนาหนักขนาดไหนไปได้ นี่แหละอันนี้ก็หลวงพ่อกำลังให้ พระท่านทำอยู่กำลังได้ครึ่งหนึ่งแล้วลูกหลานนะ แต่เมื่อวานก็ มีศรัทธาญาติโยม จตุปัจจัยก็ไหลไหลทะลักมาค่อยมาเรื่อยๆอยู่ น้ำซับน้ำซึมเพราะนั้น บางคนศรัทธาญาติโยมทางกรุงกรุงเทพผม บอกท่านกราบเรียนท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ตั้งแต่ผมผมได้ยินว่ามีการเทถนนถ้ำกองเพลแล้ว ผมขอถวายขอโอนเข้ามาวันละพันบาทครับ จนกว่าถนนจะแล้วเสร็จ หลวงพ่อก็เออขอบคุณลูกหลาน ที่มีน้ำจิตน้ำใจแต่คงไม่นานหรอกลูกหลานนะ วันละพันละพันก็ประมาณสิ้นเดือนก็คงจะจบแล้วหลวงพ่อก็ว่างั้น <laughs> ประมาณสิ้นเดือนนะลูกหลานนะ สิ้นเดือนกุมภาเนี่ยคิดว่าเสร็จได้ พอเสร็จแล้วจะคงจะไม่ได้ทำอะไรถนนเพราะนั้นลูกหลานผู้ใดอยากจะทำคนละห้าบาทสิบบาทอะไรก็สุดแท้แต่ก็ได้แต่อย่าให้ตนเองเดือดร้อนเท่านั้นการทำบุญนะ เพราะว่าบ้านเมืองเศรษฐกิจอย่างนี้หลวงพ่อก็พูดแล้วหลวงพ่อก็ย้ำอีกเหมือนกัน อย่าให้ตนเองเดือดร้อนนะลูกหลานเนอะ แต่ว่าควรจะทำ กองบุญกองกุศลเกิดซึ่งหน้า กุศลเกิดซึ่งหน้า เราควรจะทำ แต่อย่าให้ตนเองเดือดร้อน ถ้าตนเองเดือดร้อนทำไปเสร็จแล้วนะมาจมพุมพุมพำพำที่หลัง เสียอกเสียใจที่หลัง เอออันนั้นไม่ดี เป็นบาปอกุศลอีกต่างหากอย่าอย่า อย่าทำถ้าทำไปแล้วสบายใจได้ทำ นึกขึ้นมาเมื่อไรก็สบายใจนั่นแหละ อย่างหลวงพ่อได้ทำ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นหลวงพ่อยังจำไม่ลืมนะลูกหลานนะ มีศรัทธาญาติโยมอยู่บ้านตาด หลวงตาพระก็ไม่ให้รับพระแม่รับปัจจัยอีกต่างหาก หลวงพ่อมีศรัทธาญาติโยมมา คานเข้ามาแล้วหลวงพ่อก็เป็นพระน้อยพระหนุ่มอยู่ ท่านครูบาครับผมขอถวายปัจจัยครับ เท่าไหร่แล้วสองร้อยบาทโถ เงินสองร้อยสมัยนั้นเหมือนเหมือนเงินสองพันทุกวันเนี่ยลูกหลานนะ เออเงินทองร้อยหลวงพ่อโอ้ มันก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ไปสวดมนต์ทั้งทีก็ได้ทีละห้าบาทใช่ไหมล่ะ เออสิบบาทก็ทั้งยาก อันนี้เขาถวายทั้งสองร้อย หลวงพ่อเออเอาไว้นั่นละวะจากนั้นหลวงพ่อก็รีบไปหาโยม นี่แหละ จักรพงษ์เนี่ยชัยพันธ์เนี่ยเป็นเด็กนะ ไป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 วะ เอาไปให้พ่อตานะวะเขาถวายปัจจัยครูบา หลวงครูบาจะไปถวายสร้าง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น สองร้อยบาทนะไป เอาไปมอบไปพ่อตาเนะ แต่อาจารย์จักรพงศ์ครูหมึกเนี่ยเขาไปมอบให้พ่อตาเขาก็ลง ลงในชื่อบัญชีเลยนะบอกเออท่านอาจารย์อินถวายปัจจัยถวายปัจจัยสองร้อยบาท <laughs> นั่นแหละ หลวงพ่อก็ยังจำไม่ลืมนะลูกหลานนะโอ้ได้สร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น เออได้รวมสมทบสองร้อยบาทนะ นี่แหละอันนี้ก็คือความประทับใจในการสร้างบุญสร้างกุศลกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ คนทั้งหลายก็เข้าไปกราบไปไหว้ ล้วนแล้วจะเป็นมงคลมหามงคล ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเรานี้ก็เหมือนกันนะลูกหลานนะที่เราเกล่าวให้ลูกหลานฟัง แต่ว่าตนเองไม่เดือดร้อนแล้วก็เอออ้าวทำ แต่วันนี้ก็หลวงพ่อก็จะเข้าไปในประชุมเกี่ยวกับการบริหาร พระเจดีย์ขององค์หลวงตาของพวกเราจวนจะเสร็จแล้วลูกหลานนะ เพราะว่าเดือนมีนเดือนมีนาเนี่ยต้นต้นเดือนมีนาบริษัทก็จะถอน ถอนทัพละ แปลว่า เจดีย์เสร็จแล้วนะ จะก็ยังอีกตั้งสองบริษัทถ้ายังรอรออยู่ ต่อไปก็คงจะถอนกันไปจนจบนะแต่นั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วทีนี้ จะช่วยกันดูแลช่วยกันบริหารจัดการอย่างไร กับเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาของพวกเรานะ นี่แหละอันนี้ค่ะ เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์โดยศรัทธาญาติโยมผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงศิษยานุศิษย์นั่นนะ ช่วยกันออกสติช่วยกันใช้สติปัญญารักษานะทีนี้ แกคิดว่า เจดีย์ของหลวงตาเนี่ยหลวงพ่อขึ้นไปมองเมื่อไหร่ขึ้นไปดูเมื่อไหร่ หลวงพ่ออืม <laughs> หาดูได้ยากนะลูกหลานนะ ความปราณีตความเสร็จสวยงดงาม และก็พร้อมกันองค์หลวงตาก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่มีองค์ไหนในประเทศไทยพูดง่ายๆเลยพระในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีองค์ไหนที่จะเลิศจะเหนือกว่าองค์หลวงตามหาบัว ที่ท่านได้ช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมือง งานชิ้นโบแดงของท่านที่สุดก็คือนะปีสามสิบเก้า สี่สิบ ประเทศชาติบ้านเมืองจะล้มทั้งยืนคราวนั้นเพราะทางรัฐบาลดำเนินนโยบายผิดพลาดนะ หลวงตาออกมาจากป่าประกาศหาทองคำทอดผ้าป่าสามัคคีหาทองคำเข้าคลังหลวง ได้ทองคำถึงสิบสามตันกว่าเงินสิบล้านกว่าดอลลาร์จะหาได้ที่ไหน แต่ขนาดหลวงพ่อ จะหาทองคำใส่ยอดเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย ประกาศแล้วประกาศอีกน้ำลายไหลหมดไม่รู้กี่หยดนะ ก็ได้ทองเพียงสองร้อยกว่ากิโลเองแต่ขนาดนั้นก็หาได้ยากอีกเหมือนกัน อาศัยบารมีของหลวงตานะ นี่นี่แหละหลวงตาทำคุณประโยชน์จากนั้นก็มากมายอีกสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล ทำคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติบ้านเมืองนะ เพราะนั้นเมื่อหลวงตาจากไปแล้วเราก็ควรจะรำลึกถึงพระคุณของท่าน เราก็ควรเนี่ย เป็นสร้างเป็นอนุสรณ์สถานเนี่ยก็คือสร้างพระเจดีย์สร้างพระวิหาร เพื่อเชิดชูบูชาพระคุณของท่านไม่ใช่เป็นไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นนะลูกหลานนะ เราคิดว่าหลวงตาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติพวกเราก็ควรจะ เเชิดชูบูชาพระคุณของท่านที่ทำคุณประโยชน์ให้กับ ลูกหลานของพวกเราอย่างพวกเราท่านทั้งหลายนะ อันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานฟังนะลูกหลานนะอันนี้สรุปแล้วก็คือหลวงพ่อเนี่ยพูดแต่เรื่อง บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อนพวกเราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาอย่างไร อย่างที่วันผ่านมาวันไหว้เจ้านะวันไหว้เจ้าก็คือ พวกเราก็แสดงความ เคารพคารวะ ต่อผู้มีอุปการะคุณคือไหว้เจ้าก็คือไหว้บรรพบุรุษของพวกเรานั่นนะ เป็นเป็นเจ้า เป็นเจ้าเป็นเจ้านายเป็นเจ้าจอมของพวกเราเป็นเจ้า ในจิตใจของเราก็คือบิดามารดาปู่ย่าตายาย ของพวกเรานะระลึกถึงไหว้เจ้านะ แต่ของพุทธศาสนาอีกแนวหนึ่งลูกหลาน แนวพุทธศาสนาเนี่ยระลึกถึงแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะ ข้าพเจ้าประกอบคุณงามความดีได้แล้วสำรวมกายวาจาอย่างวันนี้แล้วสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นผู้มีศีล จากนั้นก็ได้กล่าวคำถวายทานอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ ที่ท่านล่วงลับไปแล้วดวงวิญญาณท่านสิงสถิตอยู่ณที่ใดที่ใด ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้นะ เนี่ยนะอันนี้คือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะลูกหลานนะ ถ้าคนมีความกตัญญูกตเวทิตาแล้วไปอยู่ณสถานที่ใด ในหลักของพุทธศาสนาแล้วไม่มีการตกต่ำ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คนคนนั้นนะ มีแต่ความร่มเย็นผาสุกในจิตใจนะลูกหลาน ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเป็นภาษาบาลีนะทีนี้นะรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพพี ติโย วิวัช
ชันโตสาภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวะ วันตารายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสานิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายัสสะสัทธาตถากาเต
อาจาลาสุปฏิทิตา
เส ลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะติอุชุภูตัญจดัตนัง อันดาเลโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสัทธันจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัตนัง อานุยุนเชตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต อ้าวช่วยกันดูอาหารนะลูกหลานนะให้ทั่วถึงเอา จัดจัดอาหารอาหารของเราล้นหลามโอ้แมลงวันทำไมวันนี้ทำไมมามากว่า
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา